ถ้าสมมติว่าไปสอบไปต่างประเทศไม่ต้องทำ ทีเดียวสาวไม่ต้องทำนะครับคือท่าพวกนี้ไม่ต้องทำเราออกข้างปุ๊บปิดตรงแล้วก็ขึ้นแขนเลยแต่ว่าถ้าเรานวดกับลูกค้าทั่วไปมันจะมีสองเพศคือนวดแบบสุภาพอย่างเงี้ยไอ้อย่างเข้าข้างเนี่ยคือนวดแบบสุภาพ มันจะมีท่าเข้ากลางด้วยท่าเข้ากลางคือนวดแบบนี้ทำให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวพอเดือนหน้าเราจะเรียนกันเนี่ยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆพยายาม
อาจารย์ถีบยันสาวฝรั่งไม่ชอบเหรออาจารย์
ดู นี่คือท่าเข้ากลางธรรมดาปกติก็อย่างนี้ด้วยซ้ำไป ลูกค้าโคตร ใครเจอผมนวดแล้วจะติดใจ
ท่าไม่เท่าไหร่หรอกหน้าอาจารย์
ใช่ โอ้ยสีหน้าในได้หมดเลย เข้ากลางดูครับ
อาจารย์ก็ ลีลาเร้าใจอยู่แล้ว
ซ้ายก่อนก็ได้ขวาก่อนก็ได้นะพอหลังจากที่เราหนึ่งสองสามสี่ห้าซ้ายขวาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีบยันสาวท่านี้เลยนะครับ เวลาที่เราถีบเนี่ยหนึ่งต้องฉีกขาเก้าสิบองศา สองตัวหมออยู่ในลักษณะตัวหมออยู่ลักษณะ เฉียงกับตัวขาเขาคือถ้าอย่างเงี้ยมันเราจะไม่ถนัดเราต้องเฉียงกับตัวขาเขาเฉียงกับตัวขาเขาคืออย่างนี้ เสียยังเสร็จแล้วจับข้อเท้า จับเข่าด้านบน เสร็จแล้วถีบบนก่อนหรือล่างก่อน
ล่าง
คิดว่าไง บนหรือล่าง
บนบน
บนหรือล่าง
บอกตรงกลางเลย
บนก่อน ส่งเสริมจังเลย ที่บนก่อนเพราะว่าอะไร
ลม
เพราะว่าจุดตรงนี้เป็นจุด ปวดเมื่อยที่สุด ส่วนขาเส้นมันตึงไงตึงส่วนนี้
ตะเกียบ
เนี่ยเส้นเนี้ยภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าตะเกียบแหละ ปั๊บชิดตะเกียบเป็นละ
ไว้สีเขียว
เป็นละ ชิดตะเกียบแล้วเป็นอะไร เนี่ย
ไข่
ไข่อะไรฮะ
ไข่ดัน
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 ไม่ดันไม่ใช่ไข่
ทำไม ปกติแล้วตรงนี้มันจะเมื่อยไงเนี่ยตรงตะเกียบเนี่ยเราก็เอาส้นเท้า จุดแรกเลยส้นเท้าลงไปก่อน ฮะ ถ้าไม่ดึง ไม่ดึงเป็นไง ถ้าไม่ดึงเป็นไงฮะ
ไม่
หมอหมอหงายท้อง
แรง
เห็นป่ะ มันก็จะหลุดมือเราไปแต่ถ้าเราดึงไว้เข้ามา น้ำหนักมันจะมาก เท้าเราปลายเท้าเราล็อกไว้
จานถ้าหมอขาสั้น เอามีมีมีไม่ใช่ตลกหมอขาสั้นมีอ่าต้องการเถิบเข้าไปอีก
หมอขาสั้น หมอขาสั้นถ้าหมอขายาว
ถ้าหมอขายาว เอามีนะไม่ใช่ตลกนะ
หมอขายาว
แล้วหมอไม่มีขาอาจารย์
จะเป็นหมอทำบ้าอะไร
เอ้าคนพิการเป็นหมอนวด
แล้วถีบได้ไง
เออถ้าเกิดหมอไม่มีขาล่ะ
เออ
ไม่ใช้มือไง ชาติอะ
ถ้าหมอไม่มีขา
เอาละวะ
เอาเอาเอาแล้ว
เจ้า
แล้วหมอไม่มีขา
ได้อีกหนึ่งโลกแน่ๆเลยจ้ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าจุดที่ไข่ดันก่อนนะครับไล่ไป สอง นับไปห้าถึงสิบสาม แล้วไล่กลับ ท่านี้เขาเรียกว่าท่าถีบนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าไล่ไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หลังจากที่เราใช้ส้นเท้าเนี่ยกระแทกไปที่จุดเริ่มต้นก่อนเนี่ยนะครับถึงเนี่ยถ้าเป็นมาก สมมติว่าตรงเส้นเอ็นร้อยไอเอ็นเนี่ยเส้นเอ็นขาในนะครับเขาปวดมากเนี่ยเราส้นเท้ายันเข้าไปเลยนะ แล้วทิ้งไปแป๊บหนึ่งให้เขาคลายก่อนพอคลายเสร็จแล้วค่อยคลายเขาอีกทีหนึ่ง ใช้อุ้งเท้าละไม่ใช่ใช้ส้นเท้าละ หลังจากพอเราเอาส้นลงเสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นครับเราอุ้งลงละ คือกลางเท้าอ่ะโทษนะฮะ สังเกตว่าส้นเท้า
จานไม่กล้าใส่
ลงไป แล้วกดไป นับหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า น้ำหนักเป็นไงครับ
โอเคครับ
น้ำหนักของอุ้งกับส้นไหนดีกว่า อุ้งมันจะนุ่มกว่าใช่ป่ะแต่ส้นส้นล่ะ ส้นมันจะแข็งแข็งตึงๆนะครับพวกเราชอบส้นหรืออุ้ง
โอ้
ชอบอะไร ถ้าเจอลูกค้าหนักๆอย่างนักกีฬาอย่างพี่ประธานเป็นนักกีฬา
ใช้ส่งเลยค่ะ
ส้นลงก่อนเลย
ส่งจริง
แล้วถ้าเป็นมากๆครับ
ส่งจริงเลยค่ะ
ขยี้ ขยี้ไปเลย ขยี้ขยี้ไม่ต้องทำนานมากคือขยี้พอคลายๆอ่ะแล้วก็อันนี้ก็ไล่ไป ลูกค้าหนักมาเราต้องจัดหนักให้นะครับลูกค้าเบามาต้องการเบาเราก็เบาไป
ทำตามติ๊บ ติ๊บหนักทำหนัก
สามรอบก่อนนะเสร็จแล้วต่อไป ถีบเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปยัน ฝ่าเท้าตรงกับหน้าเราเสมอ ฝ่าเท้าตรงกับหน้าเราเสมอไม่ต้องสนใจเขา
ใกล้ชิดใกล้ชิดลูกค้าอย่างยิ่ง
ใกล้แน่นอนสามร้อย คิดไว้เสมอฉันสามร้อยได้แน่นอน ตีนมึงจะดำจะเหม็นยังไงกูไม่สนใจมึง เอาขาด้านที่ไม่ถนัดวางไป ขาด้านที่ถนัด สอนส้นเท้า จับปลายเท้าและข้อเท้าเท่านั้นอย่าจับอย่างนี้นะ ทำไมต้องจับอย่างนี้ครับ
หลุดครับ
เพราะว่าข้อเท้ามีสิทธิ์หลุด
เดี๋ยวข้อหลุด
เราเวลาที่เราดึงเนี่ย ไว ไวเท่าไหร่ฮะ
ชลา
ไวเท่าไหร่
ปัดจิ๋ม
ไวปัดฉิมมันหลุดง่ายไหม
ง่าย
นั้นต้องระวังโดยเฉพาะสุภาพสตรีที่เกินสี่สิบห้าเป็นไงครับ เป็นไง กระดูกเริ่มพรุนยัง ผู้หญิงเรากระดูกพรุนอายุเท่าไหร่
สี่สิบ
เท่าไหร่ครับ อย่างวัยอย่างเราเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่ครับ สามห้าก็เริ่มพรุนแล้ว
สามสิบนิดนิดเอง
เพราะอะไรครับ เพราะอะไร เพราะเรามีผัวแต่เล็ก เพราะเรามี